ต่อไป หลังจากสวดมนต์แล้วร่วมกันเจริญสติเจริญสมาธิ วันนี้เป็นวันพระวันพุธวันที่สิบห้า ถ้าจำไม่ผิดวันที่สิบห้าเดือนตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแรมแปดค่ำเดือนสิบเอ็ดช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูกาล ช่วงกฐินหลังจากที่พระภิกษุท่านจำพรรษาช่วงไตรมาสแล้ว คนที่อยู่ในอาวาสที่ตัวเองอธิษฐานจำพรรษาก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับกฐินในทางพระวินัย หลังจากที่เราสวดมนต์แล้วต่อไปก็ร่วมกันเจริญสติเกิดเจริญสมาธิเพื่อเป็นการฝึกจิตฝึกใจของตัวเราเอง ต่อไปก็ให้เราปรับร่างกายก่อน เลือกท่านั่งที่ดีก่อนเอาขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายนั่งกายตรงดำรงสติมั่นหลังไม่ งอคอไม่เอียงปรับตั้งแต่หัวเราลงไป ที่ลำคอบ่าไหล่ลงไปกลางลำตัว ยืดให้ตรง และก็ลงไปสู่สะโพกของเราแขนขาเราลงไปเลือกท่านั่ง ให้มันดีที่สุดให้เราทรงสมาธิทรงสติมันเกิดขึ้นให้มันตั้งมั่นขึ้น เมื่อปรับร่างกายของเราแล้ว พอมาปรับที่จิตใจของเราก็เลือกคำที่บริกรรม บางครั้งบางอย่างก็ไม่มี ในคำสอนก็เป็น อรรถกถาจารย์หรือว่าครูบาอาจารย์ช่วงหลังท่านเขาเรียกว่าเป็นกุศโลบายเป็นการกล่อมจิตกล่อมใจของเราให้เกิดความสงบในแต่ละวันเราก็มี ความวุ่นวายทางจิตทางใจของเราแล้วเมื่อเรามาสวดมนต์ไหว้พระเจริญสติเจริญสมาธิ ในการฝึกช่วงนี้ก็อยู่ในสมถะก็คือการทำจิตให้สงบนิ่งวันๆเราก็ใช้ชีวิต ไปกับหน้าที่การงานของเราก็เป็นการพักจิตพักใจของเราให้ จิตใจเรานี่เยือกเย็นสงบ ในการใช้ชีวิตของเราวันนี้วันพระ วันพระวันธรรมสวนะในทางพระพุทธศาสนาก็เรียกว่า วันที่พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านก็แบ่งไว้ให้เราเนี่ย ในทางพระพุทธศาสนาก็คือหกวันอาทิตย์หนึ่งนี่ก็ให้เราไปทำภารกิจหน้าที่การงานของเราหลังจาก อีกวันหนึ่งก็แบ่งเวลาเข้า วัดเข้าวาฟังเทศน์ฟังธรรมวันธรรมสวนะก็คือการฟังธรรมฟังธรรมที่เป็นคำสั่งคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง นะ เพื่อที่จะให้เราใช้หลักธรรมในการดำเนินชีวิตนะเราพิจารณาอย่าง เห็นไปตามความเป็นจริงแล้ววันคืนล่วงไปล่วงไป เราทำอะไรอยู่ในชีวิตของคนเรา นอกจาก ออกจากบ้านจากช่องไปทำหน้าที่การงานมาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องมาสร้างฐานะครอบครัวให้มันดีขึ้น นั่นแหละ สิ่งที่เราใช้ก็เป็นสมบัติภายนอกแต่สมบัติภายใน เราก็จะได้อะไรไปบ้างเราต้องพินิจพิจารณายิ่งในทางศาสนา ที่เราสวดสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัย พุทธ ธรรม สงฆ์ข้าพเจ้าขอเข้าถึงพระพุทธข้าพเจ้าขอเข้าถึงพระธรรมข้าพเจ้าขอเข้าถึงพระสงฆ์เราเข้าถึงอย่างไรเราเข้าถึงแบบไหน บุคคลใดที่พระพุทธองค์บอกบุคคลใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคตผู้ใดเห็นแก่นธรรม ผู้นั้นก็เห็น พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าท่านก็ไม่ได้ไปไหนจากใจที่เราระลึกถึงคุณพระพุทธระลึกถึงคุณพระธรรมระลึกถึงคุณพระสงฆ์เนี่ยเอาสามอย่างสามประการประการแก้วสารพัดนึกให้เราระลึกถึงอยู่บ่อยๆนะ ซึ่งเป็นคำสั่งคำสอนของพระพุทธเจ้าบุคคลใดระลึกถึงอยู่ในใจพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ก็อยู่กับผู้นั้น เราจะไม่ถือ บุคคลใดอีกเป็นแก่นสารเป็นสาระเป็นสรณะเป็นที่พึ่ง นอกเว้นจากพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วในทางพระพุทธศาสนาแล้วเมื่อเราปักใจลง ลงมั่นอย่างลงมั่นแล้วเนี่ยเราก็จะไม่ ไปเชื่อในคำสั่งคำสอนของผู้อื่นเราจะขอ ถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งคือขอถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งเป็นสรณะตลอดชีวิตของเรานอกจากคำสั่งคำสอนที่เป็นแนวทาง นอกศาสนา เราก็จะไม่ประพฤติปฏิบัติในทางศาสนาก็ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาเราแล้วก็สะสมอารมณ์บ่มเพาะ บ่มเพาะไปเรื่อยๆในชีวิตของเราวันใดวันหนึ่งไม่แน่ไม่นอนการเกิดแก่เจ็บตาย ในชีวิตทรัพย์สินของเราบางครั้งเนี่ยเราไปแสวงหามาได้ตลอดชีวิตก็ไม่สามารถที่จะยื้อชีวิตความเกิดความแก่ความเจ็บความตายของเราได้มีแต่เราใช้สอยให้มันเกิดประโยชน์ นั่นเอง เมื่อเราล้มหายตายไปจากไปแล้วเนี่ยเราไม่ได้เข้าวัดฟังเทศน์ฟังธรรมในวันธรรมสวนะหรือว่าวันไหนก็ดีเราไม่ได้สะสมอบรมบ่มเพาะในเรื่องของคุณงามความดีให้เกิดแก่จิตแก่ใจเราเมื่อไม่เกิดแก่จิตแก่ใจเราก็เหมือนกับเราเนี่ยไม่ได้สะสมทรัพย์สมบัติไม่มีเงินไม่มีทองเมื่อเกิดโอกาส เกิดทุกขภัยในชีวิตของเราก็ไม่มีทรัพย์สินเงินทองที่จะคอยเป็นแหล่งค้ำประกันชีวิตเราได้ เพราะฉะนั้นในการประกันชีวิตเนี่ยในเรื่องประกันภัยเนี่ย ทรัพย์สินทุกสิ่งทุกอย่างไม่สามารถที่จะประกันเราได้ว่าเราจะไปเกิดเป็นอะไรบ้างเราจะไปตกนรกหรือว่าจะพ้นจากนรก ไม่สามารถที่จะซื้อได้นอกจากบุคคลนั้นที่จะเห็นในเรื่องของบุญกุศลเปลี่ยนแปลทรัพย์ตรงนั้นที่เราหาไม่ได้ในทุกสิ่งทุกอย่างจากของหยาบๆมาแปลเป็นทรัพย์ภายในในเรื่องของคุณงามความดีตั้งแต่ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาและก็อบรมบ่มเพาะในทางพระพุทธศาสนาเป็นการสะสมทรัพย์เหมือนเราสะสมเงินสะสมทองนั่นแหละเมื่อเกิด เวลาที่เราประสบเคราะห์กรรมหรือว่าสิ่งที่มาทำให้ชีวิตเราเนี่ยตกทุกข์ได้ยากเราก็จะได้ใช้ทรัพย์สินเงินทองที่เราสะสมไว้ในธนาคารนั่นแหละก็เหมือนกันเราสะสมคุณงามความดีเป็นเสบียงบุญเพื่อจะเดินทางตราบใดที่ในทางพระพุทธศาสนาเราเชื่อในเรื่องของการเกิดแก่เจ็บตายไม่ได้ เล่นกัน การเกิดแก่เจ็บตาย ในสังสารวัฏเนี่ยไม่มีที่สิ้นสุดเราอาจจะไม่เข้าใจเมื่อเราศึกษาเข้าใจในแก่นแท้ในเรื่องภพชาติศรัทธาตั้งมั่นว่าชาติหน้ามีจริงบุญบาปมีจริงสวรรค์มีจริงนรกมีจริงความดีความชั่วมีจริงความกตัญญูมีจริงทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเมื่อเราสะสมเรื่องของนี้ศึกษาเข้าไปศึกษาเข้าไปแล้วเรียนรู้เข้าไปแล้วจิตใจเราจะซึมซับไป ในสิ่งที่เราหามาได้ใช้ชีวิตเราก็จะเกื้อกูลโลกใบนี้แบ่งปันความรักความเมตตาความปรารถนาดีให้กับเพื่อนมนุษย์เกิดแก่เจ็บตายร่วมกัน เพราะฉะนั้นแล้วในการเกิดมาในครั้งหนึ่งเราอย่าขาดทุน ใช้ชีวิต ใช้ทรัพย์ให้เป็นบุญ ใช้นามสกุลให้เป็นทรัพย์เนี่ยเราสะสมไว้สิ่งที่มันไม่รู้ไม่ใช่เลยธนาคารที่เราฝากไว้เนี่ยครับเราทำดีมันก็รู้แก่ใจตัวเองทำไม่ดีก็รู้แก่ใจตัวเองสิ่งที่สะสมก็เหมือนกับธนาคารนั่นแหละ สะสมไว้ในจิตในใจเมื่อเราระลึกถึงครั้งคราใดมันก็แช่มชื่นเบิกบานจิตใจถ้าเราทำ ถูกศีลถูกธรรมไม่ศีล ผิดผิดผิดศีลผิดธรรมเนี่ยเมื่อเราระลึกถึงมันก็จะเกิดแก่จิตกับใจมันก็ฝากไว้กับจิตกับใจถึงไม่มีใครรู้ถึงไม่ได้ออกชื่อออกนามมันก็อยู่ในจิตในใจของเราเรานึกถึงตอนใด มันก็แช่มชื่นจิตใจเป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงจิตใจเราได้ตลอดเสมอมา เพราะฉะนั้น ในวันศีลวันพระหรือจะเข้าพรรษาออกพรรษาเราก็สามารถถ้ามีเวลาเวลามีโอกาสก็สละเวลาอันน้อยนิดของเราเนี่ยมาสะสมอบรมเราไม่ได้ทำให้ใครทำให้ตัวตัวเราเองนั่นแหละเพราะฉะนั้นแล้วในเรื่องการทำบุญทำทาน ให้ทานรักศีลเจริญภาวนาโดยเฉ เพราะมีการเจริญสติการเจริญสมาธิเป็นบุญมากมายมหาศาล มากมายไปทุกสิ่งทุกอย่างบุญจากการภาวนานั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วให้เราตั้งอกตั้งใจ เมื่อจิตใจเราบริสุทธิ์บริบูรณ์แล้วการจิตการใจให้บริบูรณ์แล้วเราก็น้อมความหวังดีนี่แหละที่เกิดจากจิตบริสุทธิ์บริบูรณ์ของเราบริสุทธิ์บริสุทธิ์ผุดผ่องเราแผ่ออกไปให้จากตัวเราไปให้กับปู่ย่าตายายเพื่อนพี่ป้าน้าอา มนุษย์ร่วมเกิดแก่เจ็บตายร่วมกันและก็สรรพสัตว์ทั้งหลายมนุษย์ทั้งหลายทุกเชื้อชาติทุกศาสนาทุกเผ่าพันธุ์ที่อยู่ทุกทั่วมุมของโลก ไม่ว่าจะเป็นชนชาติใดศาสนาใดเป็นมนุษย์เกิดแก่เจ็บตายของเรานั้นถ้าเขาพ้นทุกข์ก็ให้พ้นทุกข์ถ้าเขามีสุขก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งไปปรารถนาสิ่งใดเราก็ได้ตามจิตใจตามตามใจปรารถนากันสักครู่หนึ่ง เสร็จแล้วก็เปิดหนังสือไปหน้าแปดสิบสี่แผ่เมตตาไปด้วยความรักความเมตตาความปรารถนาดีให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายมนุษย์ทั้งหลาย โดยพร้อมเพรียงกัน อันธรรมยังเมตตาภรณังคโรมาเส อาหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ถึงสุขนิทุกโขโหมิ จงเป็นผู้ไร้ทุกข์อาเวโรโหมิจงเป็นผู้ไม่มีเวรอาปยาปโชโหมิจงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันอานิโคโหมิจงเป็นผู้ไม่มีทุกข์สุขีอัตตานังปริหารามิจงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิดสัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ถึงความสุขสัพเพสัตตาเวราโหนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวรสัพเพสัตตาอัปยาปชาโหนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันสัพเพสัตตาอนิคาโหนตุขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีทุกข์สัพเพสัตตาสุขีอัตตานังปริหารันตุขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิดสัพเพสัตตาสัพพะทุกขาปมุจจันตุขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงพ้นจากทุกข์ทั้งมว ลสัพเพสัตตาลัทธังปฏิโตมาวิคาจันตุขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงอย่าได้พรากจากสมบัติอันตนได้แล้วสัพเพสัตตากัมมัสสกากัมมทายาทา
ธัมม
โยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสรณาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกริสันติกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาทาภวิสามิจะทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปอย่าต้องเป็นผู้ได้รับผลของกรรมนั้นนั้นสืบไป หน้าเก้าสิบสอง อันธรรมยังมุติสนาทิทานคาทายโยปนามาเส เอมินาบุญญาคัมเมนะด้วยบุญนี้อุทิศให้อุปชายาคุโรตระอุปชาบุรคุณอาจาริโยปการะและอาจารย์ผู้เกื้อหนุนมาตาปิตาทายาตกาทั้งพ่อแม่และปู่ย่าสุริโยจันทิมาราชาสุนจันและราชาคุณวันทานราปิจาผู้ทรงพลหรือสูงชาติพระมหาราชอินทาจาพมมาและอินทราโลกคาราชเทวตาทั้งทุเทพและโลกบาลยาโมมิตามโนสาจาโยมราชมนุษย์มิมาจตาเนริกาปิจาผู้เป็นกลางผู้จอมผาสัพเพสตาสุขีโหนตุขอให้เป็นสุขสาทุกตัวนาและทุกคนบุญญานิปกทานิเมบุญของที่ข้าทำจงช่วย
อำนวย
สุขผลสุขังจะวิวิทังเทนตุให้สุขสามอย่างล้น ขิปังปะเพทะโหมะทังให้รู้ถึงนิพพานพันเอมินาบุญคัมเมนะโดยบุญนี้ที่เราทำเอมินาอุทิเสนาจาและอุทิศให้พวกสัตว์ขิปะหังสุลเพเจวะเราพันได้ซึ่งการตัดตัณหุปาทานเจตนาตัวตัณหาอุปาทานเยสัทธาเนหิยาธัมมาสิ่งชั่วในดวงใจยาวานิพพานโตมะมะกว่าเราจะถึงนิพพานนาสันตุสัพพทาเยวะมาลายสิ้นจากส ทายาสชาโตภเวภเวทุกทุกภพที่เราเกิดอุชุจิตังสติปัญญามีจิตตรงและสติทั้งปัญญาอันประเสริฐสังเลโกวิยามินาความทำความเพียรเป็นเครื่องผูดกิเลสหายมาลาลพันตุโลกาสังโอกาสอย่าพึงมีแก่หมู่มารสิ้นทั้งหลายกาตุนจาริเยสุเมเป็นช่องประทุสลายทำลายล้างความเพียรชมพุทธาธิปวโรนาโทพระพุทธผู้บรณาธัมโมนาโทนรุตตโมพระปัจเจกพุทธสงฆ์สังโฆนาโทตโรมะมังทรงประสงค์ที่พึงพยองเตโสตมานุภาเวนะด้วยอานุภาพนั้นมาโลกาสังละพันตุมาขอหมู่มารอย่าได้ชมทัสสะปุญญานุภาเวนะด้วยเดชบุญทั้งสิบปองมาโลกาสังละพันตุมาอย่าเปิดโอกาสแก่มารเถิด กุศลบุญใด ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้กระทำบำเพ็ญมาแล้วในโอกาสนี้ ขอกุศลผลบุญนั้น จงเป็นพลวะ เป็นปัจจัย เป็นอุปนิสัย ตามส่ง ให้ข้าพเจ้า เกิดสติปัญญาญาณ รู้แจ้งแทงตลอด ในคำสั่งสอน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งชาตินี้และชาติหน้า ตลอดชาติอย่างยิ่ง จนถึงความพ้นทุกข์ จนถึงบรมสุข กล่าวคือ มรรคผลนิพพาน ในปัจจุบันชาตินี้ และอนาคตกาล อันใกล้นี้เถิด
ใกล้นี้เถิด
นิพพานะปัจจโยโหตุ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
สาธุ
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 อนุโมทามิอ่าสมควรเวลาไหว้พระ